ถ้าแพ้ไปแน่ มาริโอเผยผลงานแข้งเมืองทองสะท้อนให้เห็นอยากให้อยู่ต่อ มาริโอ ยูรอฟสกี้เปิดใจหากทีมไม่ชนะพีทีประจวบ ขออำลากุนซือเมืองทองยูไนเต็ดแน่นอนเพราะนักเตะอยากให้อยู่ต่อเลยเค้นฟอร์มถล่มยับ
แต่
เช่นเดียวกับบอร์ดบริหารขอรั้งไว้ จึงยังไม่อำลาพูดเป็นนัย
ความ
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม มาริโอ ยูรอฟสกี้ให้สัมภาษณ์สื่อหลังจบเกมที่เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะพีทีประจวบ 5-0 ในศึกไทยลีก 2022-2023 โดยเผยผ่านทีมงานว่า ผมพูดก่อนเกมกับประจวบแล้วครับว่ามีความตั้งใจว่าถ้าเกมกับประจวบยังไม่ชนะจะลาออก แต่ทางสโมสรเมืองทองบริหารทีมบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าทำผลงานได้ดี
ผู้
หรือถ้าไม่แพ้หรือ1คะแนนก็มากพอที่จะไปต่อ สโมสรไม่ได้มีความตั้งใจจะปล่อยอยู่แล้ว ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เราจำเป็นจะต้องชนะในการไปเยือนกับลำพูนวอริเออร์ ผมรู้สึกดีตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมแล้วครับว่าเราจะมีผลการแข่งขันที่ดีกับประจวบ อาจจะเป็นเพราะความบ้าคลั่งของผมเองคิดว่าตัวเองรู้สึกดี
ก็คิด
และเชื่อมั่นว่าทีมจะมีผลงานที่ดี และการชนะประจวบ 5-0 นี่คือผลงานที่ดีที่สุดในรอบเกือบๆ2 ปีที่คุมทีมมาเลย เราเล่นเกมกดดันได้ดี เล่นได้ดีตั้งแต่ครึ่งแรก ครึ่งหลังเราก็มีโอกาสอีก เห็นได้ชัดว่าความทุ่มเทของนักเตะทุกๆคนในทีมสะท้อนให้เห็นว่าทุกคนอยากให้ผมอยู่ต่อกับทีม แน่นอนว่าสโมสรเมืองทองสโมสรที่ยิ่งใหญ่
เป็น
สร้างประวัติศาสตร์สำคัญสำคัญมาได้ตลอด แน่นอนว่าสโมสรอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง และหากอนาคตไม่มีผมอยู่ เมืองทองยูไนเต็ดก็ยังจะต้องทุ่มเทต่อไป และผมก็จะทุ่มเทกับสโมสรของผมต่อไปในทุกๆนัด ตอนนี้เราจำเป็นจะต้องเริ่มชนะในการนับ1นับ2ต่อต่อไปให้ได้ โดยโปรแกรมนัดต่อไปของเมืองทองยูไนเต็ดเตรียมบุกเยือนลำพูนวอริเออร์ในศึกไทยลีก 2022-2023 วันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคม ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี เวลา 17:30 น.